ว่ากูไปตีมันแล้วมันตีกู
เอาละฮะวันนี้มาเจอกับผมอีก ฮะ อ่าฮะ ไม่ครับ เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็แล้วกัน เออ มันไม่ใช่ อ่า นี่ฮะ เอาชีวิตรอดของผม
โอ้ยตายเนี่ย มึงเบิ่งยัง
อ๋อฮะ มีอะไรมากเท่าไหร่ ทุบข้าวก่อน แดกข้าวก่อนนะแดกข้าวก่อน อ่า วางฮะ ไหนอะ โอเค ทำอะไรต่อดีเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน อือฮะ